ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ที่กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รีวิวเกี่ยวกับโปรแกรม Android Auto นะครับ Android Auto คืออะไรครับ Android Auto ก็คือ อ่าโปรแกรมที่เขามีให้มาใช้ในจอรถยนต์นะครับ อ่าเขาจะมามีให้มาใช้ใน จอเดิมที่ติดมากับรถยนต์นะครับ ซึ่งหลักๆนะครับ เราก็จะใช้แผนที่เนี่ยนะครับ Android Auto ก็คือการใช้มือถือโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเนี่ยนะฮะ เชื่อมต่อเสียบสายนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี เชื่อมต่อกับรถนะครับ กับ พอร์ต ยู เอส บี ของรถนะครับ มันก็จะขึ้น Android Auto นะครับ โอเคนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่รองรับแบบ Android Auto แบบไม่มีสาย เราก็จะเชื่อมต่อกันแบบที่ไม่ต้องใช้สายนะครับ แต่อันนี้ของผมมัน ที่จอรถนะครับ มันไม่รองรับแบบไร้สายนะครับ ผมก็ต้องใช้สาย ยู เอส บี เสียบเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเราเสียบโทรศัพท์เชื่อมต่อกับรถยนต์นะครับ หน้าแรกที่มันเข้ามา ก็จะเป็นเนี่ยครับ Android Auto ก็คือการนำทางนะครับ หลักๆที่ผู้คนส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่นะครับ ก็จะ ใช้เป็นการนำทางนะครับ เมื่อเราเสียบขึ้นมาหน้าแรกมันก็จะเข้ามาแบบนี้เลยครับ อ่าโอเค เดี๋ยวลองไปตั้งค่าดูครับ อันนี้สามารถตั้งค่านะครับ ให้เป็นแผนที่การจราจรหรือแบบดาวเทียมก็ได้นี่ครับ อ่าเราจะแสดงผลแบบดาวเทียมได้เลยนะครับ โอเค หลักๆนะครับ เราก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้ ในการนำทางนะครับ หลายท่านที่ใช้อยู่ก็จะ ใช้ในการนำทางนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะฮะ โดยกดปุ่มที่ไมโครโฟนนี่นะครับ หรือกดปุ่มที่คำสั่งเสียงที่พวงมาลัยรถก็ได้นะครับ อันนี้ ผมทำคลิป ผมก็จะกดตรงนี้นะครับ ตรงรูปไมโครโฟนนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองบอกว่าไปซีคอนสแควร์ดูว่าเขาจะนำทางได้ถูกไหมฮะ มันจะขึ้นนำทางไหมครับ ไปซีคอนสแควร์
กำลังนำทางไปยังซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์
เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นนำทางให้เรา ถ้าเรา ขับรถออกไปมันก็จะ บอกเลยครับ วิธีการนำทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่าเนี่ยครับ มันจะขึ้นบอกว่า ยี่สิบสอง นาที สิบห้า กิโลเมตร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคครับ หลักๆ ผู้คนส่วนใหญ่ที่ใช้ Android Auto นะครับ ที่เชื่อมต่ออ่ามือถือกับหน้าจอรถยนต์ใช้ Android Auto นะครับ ก็จะใช้นี่เป็นหลักนะครับ แต่คราวนี้นะครับ ผมมี แอปนะครับ ที่ใช้ร่วมกับ โปรแกรม Android Auto นะครับ ทำให้ดู YouTube ได้นะครับ รถวิ่งก็ดูได้นะครับ ไม่ดับ แล้วก็ดูทีวีออนไลน์แบบเลือกช่องนะครับ ได้มากกว่า สี่ร้อย ช่องนะครับ ซึ่งมันเยอะจริงๆ ผมนับแล้ว ผมก็ไม่ได้นับแล้วนะครับ แต่ผมคำนวณดูเฉยๆนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน แต่ผมขอยกเลิกการนำทางก่อนนะครับ ยุติการนำทาง มันสะ
กำลังหยุดการนำทาง
มันสะดวกนะครับ คือเราใช้คำสั่งเสียงครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์อะไรเลยนะครับ โดยกดที่ปุ่มพวงมาลัยรถก็ได้นะครับ แล้วใช้คำสั่งเสียง ให้มันยกเลิกมันก็ยกเลิกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูโปรแกรมที่ใช้ร่วมกับ Android Auto นะครับ ที่ทำให้ดู YouTube ได้ ทำให้ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยที่ผมติดตั้งมาก็จะมีอ่าสองโปรแกรมนี้นะครับ Fermata Auto นะครับ กับ CarStream นะครับ สองตัวนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ส่วน Fermata Control เนี่ย เราติดตั้งไว้เพื่อเวลาเราเล่น อ่า โปรแกรม Fermata Auto นะครับ เราจะสามารถควบคุมที่ปุ่มพวงมาลัยรถได้ คือเลื่อนไปดูทีวีช่องถัดไป หรือว่าเราดู YouTube อยู่นะครับ แล้วเราเลื่อนเล่นไฟล์ถัดไปอะไรเงี้ยครับ โดยกดที่ปุ่มพวงมาลัยได้นะครับ คือ control ที่ปุ่มพวงมาลัยได้นะครับ โอเคครับ ไอโปรแกรม CarStream เนี่ย อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว เคยอสอนวิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ คลิปวิธีการติดตั้งโปรแกรม CarStream เนี่ย ผมเคยทำแล้ว มือถือก็เป็นมือถือที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้เลยนะครับ คือไม่ต้อง root นะครับ ไม่ต้อง root อ่ามันจะไม่เกี่ยวกับระบบของโทรศัพท์ ระบบของมือถือเลยนะครับ หรือระบบของอ่ารถยนต์เราก็ไม่ต้องไปรื้อไปอะไรเลยนะครับ เราติดตั้งโปรแกรม แล้วเราก็ดูได้เลยครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ โปรแกรม CarStream เนี่ยครับ เอาไว้ดู YouTube นะครับ สัมผัสที่หน้าจอได้ ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงตรงนี้นะครับ โปรแกรม CarStream จะพิมพ์ไม่ได้นะครับ พิมพ์ให้เราเลือกพิมพ์ไม่ได้ครับ เราต้องใช้คำสั่งเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับสมมุติผมจะดูหนังดูอะไรเงี้ย ผมก็กดเข้าไป ดูหนัง เนี่ยนะครับ มันจะค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับ มันก็จะมีหนังขึ้นมาให้เราเลือกเลยครับ ถ้าเรารู้จักชื่อหนังเราก็พูดชื่อหนังไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่องนั้นเลยครับ ก็โอเคครับ โปรแกรม CarStream เนี่ย เราจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็จะมาสู่โปรแกรมหลักๆเลยนะครับ อ่าเราจะมาสู่โปรแกรมหลักๆเลยก็คือโปรแกรมนี้นะครับ Fermata Auto นะครับ Fermata Auto ตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดแปดจุดสี่ นะครับ ขณะนี้นะครับ ในขณะนี้ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดคือ หนึ่งจุดแปดจุดสี่ อ่าหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องติดตั้งเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสี่ ในเมื่อคลิปก่อนๆหน้าที่ผมเคยสอนดาวน์โหลดจาก เอ เอ Store มันก็มีอยู่แล้ว แล้วมันแตกต่างกันยังไง โปรแกรม Fermata Auto นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาจาก เอ เอ Store นะครับ ตัวนั้นจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสี่ นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถดาวน์โหลดจาก เอ เอ Store ได้นะครับ เพราะมันไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับ ใน เอ เอ Store มันจะมีแค่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Fermata Auto หนึ่งจุดแปดจุดสี่ เนี่ย มันต่างจาก หนึ่งจุดเจ็ดจุดเจ็ด ยังไงครับ มันต่างจากที่เราดาวน์โหลดจาก เอ เอ Store ยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับ หลักๆมันก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น เนี่ยนะครับ โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่เรา add เข้ามานะครับ add โฟลเดอร์มามาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะเราดาวน์โหลดหนัง ดาวน์โหลดเพลง ดาวน์โหลดอะไรก็ช่างครับ ถ้าเราดาวน์โหลดแล้วเราเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหน เราสามารถเปิดดูได้นะครับ อันนี้ผมเคยดาวน์โหลดมาแล้ว นี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นไฟล์เพลง ไฟล์หนัง อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอของผมเองนะครับ เราเปิดเล่นได้เลยนะครับ เวลาเราไปต่างจังหวัดไม่มีอินเทอร์เน็ต ดูหนังสองเรื่องสามเรื่องก็แล้วแต่ครับ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เราเปิดเข้าไปดูตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็มาดูที่ YouTube นี่ครับ บาร์ด้านล่างกดเข้าไปครับ เราสัมผัสที่หน้าจอได้แบบไหลลื่นมากครับ โปรแกรมนี้ก็โอเคครับ คือโทรศัพท์เราไม่ติดนะครับ หน้าจอปกตินะครับ สามารถเข้าไปเล่นแอปอื่นๆได้ปกตินะครับ ทั้งๆที่เราก็ดู YouTube ดูทีวีออนไลน์กับหน้าจอรถได้นะครับ เราสามารถเข้าไปเล่นแอปอื่นได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราสามารถเข้าไปเล่นแอปอื่นได้เลยนะฮะ ก็โอเคนะครับ อันนี้ผมวางโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ แต่กี้นี้เราพูดถึง YouTube นะครับ มันก็จะมีช่องให้เราอยู่แล้วนะครับ YouTube นะฮะ อ่าเนี่ยนะครับ เลื่อนไปเห็นไหมครับ มีช่อง YouTube ให้เราอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เราจะไปดูสิ่งที่เพิ่มมานะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับ ปกติของมัน ปกติของมันมันก็มีอยู่แล้วนะครับ อ่า ไอ้เบราว์เซอร์เนี่ยนะครับ
ผมให้ดูเรื่องของเบสทุ่งสงหน่อย คุณผู้ชมคงจำได้นะเรื่องของเบสเองเนี่ยก็น่าตกใจตรง
โอเคครับอันนี้ผมหยุดก่อน อันนี้ผมหยุดก่อนนะครับ เราจะไปดู ตรงนี้นะครับ ทีวีออนไลน์นะฮะ ทีวีออนไลน์เนี่ย ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสี่ นะครับ มันจะมีทีวีออนไลน์เข้ามาเห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ โดยที่เราสามารถเลือกช่องดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เยอะมากครับ อันนี้ผมลองกดออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแยกหมวดหมู่ไว้ให้ไว้ให้เราเลยครับ อย่างไทยดิจิตอลทีวีนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมันสะดวกตรงที่ว่าเราเลื่อนแล้วเลือกช่องดูได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โปรแกรมนี้มันจะสะดวกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่องแต่ละหมวดหมู่นี้มีช่องให้มากมายนะครับ คือผมคำนวณแล้วก็น่าจะประมาณ ตก สามสี่ร้อย ช่องนะครับ อย่างนี้ครับ ตัวที่สองเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีคำว่า อ่าวาไรตี้นะครับ เป็นช่องวาไรตี้อะไรนะครับ เกี่ยวกับช่องวาไรตี้เห็นไหมครับ ก็คือแยกหมวดหมู่ไว้ให้เราเยอะแยะเลยครับ อ่ากดย้อนไปอีกทีครับ อย่างเช่นสามนี่ ตัวที่สามนี้เป็นช่อง News News ก็คือเป็นพวกข่าวนะครับ ช่องข่าวช่อง ซี เอ็น เอ็น Fox บี บี ซี อะไรครับ เห็นไหมครับ เยอะแยะเลย โอเคครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แต่ละหมวดหมู่นี่ก็คือหลายช่องมาก มีช่องเคเบิลทีวีนะครับ ช่องดิจิตอลทีวีนะครับ ช่องสำหรับเด็กนะครับ ช่องดิจิตอลทีวีนี่นะฮะ เขาจะแยก ออกมาให้เราเลย ช่องสามที่เป็น ช่องดิจิตอลนะครับ ก็จะลงท้ายด้วย เอช ดี แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่องสาม ช่องแปด ช่องเก้า ช่องอะไรที่เป็นดิจิตอลอยู่ในนี้หมดเลยครับ เขาแยกหมวดหมู่ไว้ให้เรา ผมว่าสะดวกมากเลยครับ มีช่องหนัง ช่องเคเบิลทีวี โอ้สารพัดเลยครับ รวมๆแล้วก็ ผม คำนวณนะครับ ก็ประมาณอยู่ที่สี่ร้อยช่องนะครับ ผมว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเข้าไปดูกันนะครับ ช่องห้า ก็เนี่ยครับ เล่นได้เลย อันนี้ อันนี้ไม่เต็มจอนะครับ เรากดขึ้นมาเห็นจุดสามจุดไข่ปลาเนี่ยนะครับ เราก็เลือกวิดีโอนะครับ เลือกวิดีอ่า นี่ครับ ให้เราเลือกไปที่วิดีโอ แล้วมาตั้งค่าวิดีโอตรงนี้นะครับ scanning นี่ครับ เราจะเลือก full screen หรือ original size ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเต็มจออัตโนมัตินะฮะ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเราจะเปลี่ยน อ่า เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนช่องนะครับ อ้าว อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนช่องให้เราปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนช่องไปช่องอื่นได้เลยครับ อ่า ช่องเจ็ด เลื่อนเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับ
โอ้ย คุณหายโกรธผมเลยนะ
เห็นไหมครับ
ผมเอา
พอเราตั้งค่าให้มันเต็มจอมันก็เต็มจออัตโนมัติเลยอยู่แล้วนะครับ
หายโกรธผม
เราจะตั้งค่าเฉพาะทีแรกนะครับ
คำว่าโกรธมาก
อ่าถ้าเราอยากเปลี่ยนไปดูช่องอื่นเราก็ปิดครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าเปลี่ยนไปชูดูช่องเก้าครับ อ่าถ้ามันไม่เต็มเราก็ ไปที่วิดีโอเหมือนเดิมครับ อ่า video scanning ครับ เต็มจอครับ ผมว่ามันมีช่องให้ดูครับ ผมว่า Fermata Auto เวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ พัฒนาขึ้นมาดีมากๆเลยนะครับ คือมีช่องทีวีออนไลน์ให้เราดู แบบจุใจเลยครับ มาประมาณ สี่ร้อย ช่องนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่ผมอยากมารีวิวก็คือโปรแกรมนี้แหละครับ Fermata Auto เวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดแปดจุดสี่ นะครับ แต่วิธีติดตั้งนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เพราะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดที่ เอ เอ Store ได้นะครับ แต่ ไอตัวเนี้ย เราต้องติดตั้งด้วยไฟล์ เอ พี เค นะครับ เราจะต้องติดตั้งด้วยไฟล์ เอ พี เค เดี๋ยววิธีติดตั้งและวิธีการ add ช่องนะครับ add ช่องให้ดูทีวีออนไลน์แบบเลือกช่องได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำไปสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะทำคลิปแยกไว้ต่างหากเลยนะครับ ผมจะทำคลิปแยกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอัพคลิปนี้ลงแล้วผมทำคลิปวิธีติดตั้ง Fermata Auto หนึ่งจุดแปดจุดสี่ ให้ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวก็ ใครถูกใจก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน ในการ รับชมวิดีโอใหม่ๆของผมที่อัพลงไปนะครับ ก็ฝาก กดถูกใจนะครับให้ด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ผมก็จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าได้เลยครับ